อยากลืมทำไมไม่ลืมมันค้างมันคา อะไร เศษเดนที่เธอให้ใจ ตกเป็นตะกอนอยู่จนวันตายอยากลืมทำไมไม่ลืมมันค้างมันคา อะไร เศษเดนที่เธอให้ใจ ตกเป็นตะกอนอยู่จนวันตาย ว้า ก็ถึงเวลาที่ไม่อยากให้ถึงอีกแล้วอ่ะ เป็นเวลาที่พวกเราจะต้องจากกันไปแล้วอ่ะ
แต่พวกเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับที่ช่วยให้การปฏิบัติการในวันนี้เป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ
ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณด้วยครับ
ครับผมพวกเราอ่ะ มีความรู้สึกที่อธิบายยากจริง แต่พวกเราทุกคนทั้งสามคนเนี่ยอยากจะบอกกับทุกๆคนว่า
เรารักทุกๆคนครับ
เรารักทุกๆคนครับ แต่ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะต้องจากกัน พวกเราก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเก็บเอาความสุขความสนุกไว้ในใจของทุกๆคนเลย เพราะว่าพวกเราทั้งสามคนได้เข้าไปสร้างฐานปฏิบัติการไว้ในหัวใจของทุกๆคนแล้ว
ถ้าเพื่อนๆยังไว้ลายกันขนาดนี้นะ ถ้าอย่างนั้นเราลองมามันกันแบบรวดเดียวจบกันเลยดีกว่าพร้อมกันหรือยัง
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วนะหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
จะแบกจะคนมาหมดเลย หัวใจไม่เคย เลยก็รักสักกองใหญ่ๆ
ขึ้นอยู่ที่เขาจะเข้าใจ รักเราใส่ใจ และดูฝืนกันชุดที
หารคูณบวกลบตามใจ
มอมแมมไม่ใช่เรื่องใหญ่
หัวใจอย่างแท้นี่ไง
มีเดียพอมา
อย่างเนี้ยดีมา
โชว์
เปิดอกเปิดใจเดินหน้ามา รักเต็มอัตรา มาแบบจริงแล้วไม่มีไก่อะ
ไม่โอไม่โม้ใครต่อใคร วัดกันที่ใจ ของเราเนี่ยมันรักแท้
หารคูณบวกลบตามใจ
มอมแมมไม่ใช่เรื่องใหญ่
โอ้หัวใจอย่างแท้นี่ไง
มีเดียพอมา
บอยสเก๊าท์มันดีไหม
กระมอมกระแมมนิดเกาวันละหน่อยโกไม่ค่อยบ่อยเก๋แค่บางครั้ง
แต่ใจน่ะเต็มร้อย
ร้อยเต็มทุกอย่าง อย่างที่ชอบไง
ไม่ฟองไม่ฟองไม่เตือน
กระมอมกระแมมนิดเข้มแค่นิดหน่อยเคี้ยวไม่เห็นบ่อย
คมก็บางครั้ง
แต่ใจน่ะเต็มร้อยร้อยเต็มทุกอย่าง อย่างที่ชอบไงเป็นมาถูกใจหรือเปล่า
หารคูณบวกลบตามใจ
มอมแมมไม่ใช่เรื่องใหญ่
หัวใจอย่างแท้นี่ไง
มี
เอาข้างบนเอาหน่อยอย่างเนี้ยที่มาเยี่ยม
กระมอมกระแมมนิดเกาวันละหน่อยโกไม่ค่อยปล่อยเก๋แค่บางครั้ง
แต่ใจน่ะเต็มร้อยร้อยเต็มทุกอย่าง อย่างที่ชอบไงไม่ฟองไม่ฟองไม่เตือน
กระมอมกระแมมนิดเข้มแค่นิดหน่อยเคี้ยวไม่เห็นบ่อย
คมก็บางครั้ง
แต่ใจน่ะเต็มร้อยร้อยเต็มทุกอย่าง อย่างที่ชอบไง
เป็นมาถูกใจหรือเปล่า
อ้าว มันกันต่อเลยดีกว่านะ
อ้าวเป็นคนชอบลุยให้จีบให้คุยกับใครใครก็ไหว ให้ทำอะไรไม่เคยหนักใจเท่าครั้งนี้เลยอ้า เจอมากี่คนอ้า ก็ข่าวนี้ อ้าวซ้ายว่าไง
อยากจะคุยยังไม่กล้าเลย ขนาดเราเคยเป็นเสือปืนไวแต่กับคนนี้ไม่รู้เป็นไง เจอที่ไรกับเป็นจนช้า เจอเธอกี่ครั้งก็ยังปอดปอดคิดแล้วมันปอดปอดต้องถอยทุกครั้งเลย เจอกี่ครั้งไม่ไหวปอดปอดคิดว่าคงจะจอดงานนี้แน่ๆเลย
ตำราที่มีสัจจะขึ้นใจก็เอามาไว้ใช้ เอาใจอย่างไรพูดจาอย่างไงก็ซ้อมหน้าดู พอเจอกับเธอจิตใจจะเจอกระจายไปไหนไหน ยังมัวเลยไปต้องอึดอัดใจอยู่อย่างนี้อ้าวช่วยกันหน่อย
อยากจะคุยยังไม่กล้าเลย ขนาดเราเคยเป็นเสือปืนไวแต่กับคนนี้ไม่รู้เป็นไง เจอที่ไรกับเกรงจนช้า เจอเธอกี่ครั้งก็ยังปอดปอดคิดแล้วมันปอดปอดต้องถอยทุกครั้งเลย เจอกี่ครั้งไม่ไหวปอดปอดคิดว่าคงจะจอดงานนี้แน่ๆเลย
ครับต้องขอขอบคุณสิ่งที่ทำให้เกิดทุกวันนี้ขึ้นได้ ขอขอบคุณนมเปรี้ยวดัชมิลรสชาติอร่อยของน้ำผลไม้
ครับแล้วขอขอบคุณฟองน้ำหน้าเอเวอร์เซนต์สำหรับหน้าใสๆที่ต ตกต่างนะครับ
และขอขอบคุณบริษัท อาร์ เอส Promotion หนึ่งเก้าเก้าสองจำกัดนะครับ
ขอขอบคุณพี่พี่ทันเดอร์และพี่สายเข้ารบนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณแดนเซอร์สุดสวยแห่งต๊ะนะครับ
และที่สำคัญก็คือพี่ๆ อาร์ เอส ทุกๆคนแล้วก็เพื่อนๆที่ร่วมปฏิบัติการไว้ลายไม่ใช่เล่นๆขอบคุณมากครับ
กี่ครั้งยังปอดปอดคิดแล้วมันปอดปอดต้องถอยทุกครั้งเลย เจอกี่ครั้งไม่ไหวปอดปอดคิดว่าผมจะจอดงานนี้แน่ๆเลย เจอกี่ครั้งก็ยังปอดปอดคิดแล้วมันปอดปอดต้องถอยทุกครั้งเลย เจอกี่ครั้งไม่ไหวปอดปอดคิดว่าผมจะจอดงานนี้แน่ๆเลย เจอเธอกี่ครั้งก็ยังปอดปอดคิดแล้วมันปอดปอดต้องถอยทุกครั้งเลย เจอกี่ครั้งไม่ไหวปอดปอดคิดว่าผมจะจอดงานนี้แน่ๆเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เอาอีกจริงหรือเปล่า ถ้าจะเอาอีกต้องเต้นให้มันกว่าเก่านะ สัญญานะ โอเคได้เลยครับ อ้าวตามที่สัญญาไว้เยอะหน่อย โอ้
แอบฝึกจนเสียงเราเริ่มเข้าที หัดอยู่แต่เพลงนี้ตลอดเลย ซ้อมร้องมันทุกวันจนเริ่มเคยใช้ร้องทุกงานจนชักอาย ชอบที่ตรงเนื้อเพลงจำง่ายดี บวกจำนองอย่างนี้ยิ่งถูกใจ ร้องแล้วมันได้ feel และเกิดไฟโดนเชิญเมื่อไรเพลงหากิน
อาชีพก็เพลงนี้
อกหักกับเพลงนี้ ร้องไม่เคยผิดไม่คิดเอาเพลงอื่น
สอบผ่านก็เพลงนี้
สอบตกกับเพลงนี้ ร้องให้ฟรีอยู่แล้ว เอะอะก็ขอบรรเลง ก็แบบว่าคนชอบเพลงนี้ อาจแค่มาเพียงบางที อย่าโอยอย่าหาให้ใจเสีย ชอบที่ตรงเนื้อเพลงจำง่ายดี บวกทำนองอย่างนี้ยิ่งถูกใจ ร้องแล้วมันได้ feel และเกินไฟโดนเชิญเมื่อไรเพลงหากิน
อาชีพก็เพลงนี้
อกหักก็เพลงนี้ ร้องไม่เคยผิดไม่คิดเอาเพลงอื่น
สอบผ่านก็เพลงนี้
สอบตกก็เพลงนี้ ช่วยร้องให้ฟรีอยู่แล้ว เอะอะก็ขอบรรเลง ก็แบบว่าคนชอบเพลงนี้ อาจแหบอาจเพี้ยนบางที อย่าโหอย่าหาให้ใจเสีย เอะอะก็ขอบรรเลง